กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองโคลนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โปรดเลือกเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนายบุญเพียรเหลืองทองเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสะทอง นายบุญเพียรเหลืองทองจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาการจัดการบริหารธุรกิจบัณฑิตเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสองสมัยและดำรงตำแหน่งเลขาสภาอีกหนึ่งสมัย กล้าคิดกล้าทำสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทุกด้านสนับสนุนให้พัฒนาร้านค้าชุมชนให้เจริญยิ่งขึ้น เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายบุญเพียรเหลืองทองเบอร์หนึ่งสนับสนุนด้านกีฬาประเพณีต่างๆให้อยู่คู่กับชุมชนตลอดไปและสนับสนุนให้หมู่บ้านมีสถานที่ออกกำลังกายและการท่องเที่ยว ยี่สิบแปด พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายบุญเพียรเหลืองทองเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่สี่บ้านหนองโคลนตำบลสะทองอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์